วันนี้เดียจะมาตามเคสให้กับลูกค้าที่ถูกสำรองจ่ายนะคะ แล้วก็ได้มีการขอประวัติเพิ่มเติมนะคะ โดยปกติแล้วการตรวจสอบประวัติจะใช้เวลาประมาณ 90 วันค่ะ ถ้าหากว่าไม่ได้เจอว่ามีประวัติว่าเราเป็นมาก่อนทำประกันบริษัทก็จะโอนเงินค่ารักษาให้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
สอบถามข้อมูลอย่างไรคะ
ลูกค้าท่านนี้ค่ะได้มีการ admit ที่โรงพยาบาลเมดพาร์คเมื่อวันที่ 29 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ อยากทราบว่าตอนนี้พิจารณาไปถึงไหนแล้วคะ
รบกวนให้สายรอสักครู่ตรวจสอบให้นะคะ
ค่ะ
การตรวจสอบข้อมูลค่ะ บริษัทมีการพิจารณาอนุมัติสินไหมให้แล้วนะคะ จะมี2ส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนแรกจะเป็นค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
อนุมัติตามยอดตั้งเบิกค่ะที่ส่งเข้ามาอยู่ที่ 114,864 บาท
ค่ะ
ส่วนที่2จะเป็นค่าชดเชยรายได้รายวัน อนุมัติยอดอยู่ที่ 4,000 บาท
ชดเชย 4,000 นะคะ แล้วก็ยอดที่อนุมัติค่ารักษาก็คือ
ใช่ค่ะ
114,864 บาท ก็คือไม่มีส่วนต่างนะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคไม่มีส่วนต่างอันนี้บริษัทได้โอนค่ารักษาให้กับทาง ผู้เอาประกันหรือยังคะ
ค่ะยอดรวมที่อนุมัติก็คืออยู่ที่ 118,864 บาทนะคะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชน
ค่ะ
วันนี้นะคะ วันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ
เคสนี้นะคะใช้เวลาตรวจสอบเพียงแค่1เดือนเท่านั้นนะคะบริษัทก็โอนเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ บางท่านมีความกังวลในเรื่องของการบริการนะคะกลัวว่าตัวแทนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตนเนี่ยจะบริการในเรื่องของการเคลมไม่ได้บอกเลยว่าตัวแทนสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยค่ะเพราะว่าการตามเอกสารแล้วก็ติดตามเรื่องการเคลมเนี่ยเขาใช้วิธีการโทรประสานงานทั้งนั้นเลยค่ะดังนั้นเรื่องการบริการรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะมีติดอยู่เรื่องเดียวค่ะถ้าหากอยู่ห่างไกลเดียก็อาจจะไปเยี่ยมด้วยตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ